สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยังคงมีคลิปมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะฮะ คุณไม่ได้ลงเงินเทรดเพียวๆหรอกนะ คุณแบกสิ่งเหล่านี้มาร่วมเทรดด้วยครับ และพวกนี้เองแหละที่ทำให้การเทรดของคุณยากขึ้นนะครับ ได้จากออนไลน์นะครับ เป็นไอเดียที่ผู้เขียนนะเขาเขาเป็นเหมือนกับโค้ชการเทรดนะครับ แล้วก็เขาก็มีการกำลังจะบำบัดนักเทรดที่กลัวการขาดทุนครับ เขามีการล้วงลึกเข้าไปในใจของนักเทรดครับ ก็มีการหลายๆคนเนาะนักเทรดในกลุ่มครับ ก็สอบถามว่าแท้จริงนะคุณมาเทรดนั้นอะไรคือแรงผลักดันให้คุณเทรดครับนะนี่นี่สำคัญเลยนะมันนี่เองครับที่ที่เป็นสิ่งที่ผมเรียกว่าอคติครับ อคติก็คือว่าเป็นความโน้มเอียงครับที่เราต้องการจากการเทรดครับ ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่เงินนะครับ และอคติเหล่านี้เองครับที่ทำให้การเทรดของคุณนั้นมีปัญหาครับ โดยเฉพาะคุณไม่สามารถที่จะยอมรับการขาดทุนได้ ไม่สามารถตัดขาดทุนได้ แล้วก็ละเมิดกฎไม่ยอมทำตามแผนครับ นี่แหละครับที่เขาบอกว่าทำไม trading psychology จึงสำคัญเหลือเกินนะฮะ สิ่งที่นักเทรดที่เป็นลูกค้าเขานั้นบอกมาครับ ที่เขาเอามาร่วมด้วยการเทรดนั้นคือดังนี้ครับ หนึ่ง เป้าหมายครับ เป้าหมายสมมุติยกตัวอย่างเช่นว่าต้องการกำไรรายวันครับ ต้องการกำไรรายเดือน แล้วก็ต้องการกำไรเร็วที่สุดครับ พวกนี้ฮะเป็นอคติครับ มันทำให้พอคุณต้องการให้ได้เป้าหมายในแบบที่ชัวร์ๆนะ ไม่อยากพลาดเลยเนี่ย ก็ทำให้คุณไม่อยากที่จะเจอการขาดทุน พอเจอก็ไม่อาจยอมรับได้ครับ เมื่อไม่อยากยอมรับการขาดทุนก็นั่นแหละครับ ละเมิดทุกอย่างครับ ที่ควรจะเป็นนะครับนะ สถานะทางสังคมครับ เช่นว่าคุณฉันเป็นสารวัตร ฉันเป็นนายแพทย์ ฉันเป็นนายกอบต ฉันเป็นครูใหญ่ ฉันเป็นนักกีฬาทีมชาติอะไรกันเนี่ยนะ พวกนี้นะครับ มันเป็นสถานะที่คุณพกมาด้วยก็เป็นอีโก้นะ การศึกษาฉันเรียนสูงนะเว้ย ฉันจบแพทย์มานะเว้ย ฉันจบมหาลัยนอกมานะเว้ย จากอังกฤษฉันปลอเลยนะ ฉันโอ้โหนี่ฉันเรียน ฉันเรียนเศรษฐศาสตร์มานะ ฉันจบการเงินมาด้วยแต่ขาดทุนฮะ พวกนี้มันเป็นสิ่งที่ผมชอบที่คุณลารีไฮบอกนะ คือใครก็ตามที่มีมีความสำเร็จในในในโลกภายนอกจากการเทรดนะ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาอาชีพต่างๆนะเนี่ย มักมีปัญหาในทางการเทรดครับ เพราะว่าเขาแบกอีโก้ ตัวใหญ่เข้ามาด้วยครับเพราะขาดทุนขึ้นมาเนี่ยโอ้เขารู้สึกว่าอีโก้ถูกทำลายครับ เอาหน้าสู้ใครได้ล่ะดังนั้นเนี่ยอย่าบอกใครเลยว่าฉันเล่นหุ้นว่ะเพราะฉันขาดทุนอยู่นะครับคือถ้าคุณเล่นหุ้นได้กำไรนะคุณไม่มีทางปกปิดหรอกใช่ไหมแต่ว่าขาดทุนอยู่แน่นอนนะ ต่อมาที่แบกก็คือคุณค่าในตัวเองครับ คือรู้สึกว่าการขาดทุนมันคือความพ่ายแพ้เขาตีความนะว่าการขาดทุนคือความพ่ายแพ้เนี่ยโอ้คุณค่าถูกทำลายเลยความภาคภูมิใจฉันถูกทำลายเนี่ยถูกกระทบ บางคนนึกกับซึมเศร้าหดหู่เปราะบางนะคือนี่มีผมเคยเจอคนหนึ่งที่เขามาสอบถามทางเซลบุ๊กแล้วก็ ผมเองก็ตอบในแบบที่ตรงๆนะตรงๆแบบ ตามตามสไตล์ความปากหมาของนั้นแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขา เขาเจ็บปวดหดหู่มากเลยนะผมโอ้ผมว่าเปราะเปราะบางแบบนี้นี่ลำบากนะในการเทรดเนี่ยอันตรายครับเพราะว่า พอคุณเปราะบางแล้วคุณจะยอมรับความจริงไม่ได้ครับแล้ว นอกจากนั้นล่ะ เรื่องแผนเรื่องเผินนี่ไม่มีนะฮะคือคุณจะเอาแต่ใจตัวเองเดียวเนี่ยผมว่าการเทรดไม่ใช่สนามคุณแน่นอนนะฮะ ความมั่นใจตัวเองครับความมั่นใจตัวเองนั้นว่าวิอย่างที่บอกไปมันก็มาจากมันคล้ายกับสถานะทางสังคมนะมาจากหรือบางคนเนี่ย ฉันเรียนมาเนี่ยอู้สูตรเนี่ยนะเนี่ยคนสอนก็เป็นเซียนเลยนะเว้ยเขาใช้หลักการนี่ในการคัดหุ้นเลยนะเนี่ย ฉันต้องกำไรอ่ะกำไร กำไรแน่ๆเพราะว่าฉันจ่ายเงินแพงไว้ฉันเรียนฉันจ่าย หลายหมื่นจ่ายหลายแสนแน่ๆเนี่ยกว่าจะได้ความรู้เคล็ดลับนี่มานี่นี่อู้นี่มันเป็นศาสตร์ความลับสวรรค์เลยนะเนี่ยมันตัวเลขทางโอ้โหราศาสตร์เนี่ยฉันต้องถูกแม่นยำฉันจ่ายแพงเนี่ยเนี่ย ความมั่นใจ แต่บอเทรดจริง คนที่สอนไม่บอกไงว่าโอ้เนี่ย win rate มันต้องไม่ถึงร้อยหรอกมันประมาณสัก ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางคนก็หลอกไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือต้องการเงินอย่างเดียวอะ <laughs> แล้วพอเจอพอมาเทรดจริงโอ้ขาดทุนครั้งแรกเนี่ย เละเลยนะครับ อีโก้ถูกเจาะยางครับประมาณว่ารถพระป่าคว่ำเลยโอ้ทำอะไรไม่ถูกเลยรับไม่ได้กับผลลัพธ์ที่มันแย่นะครับ หรือบางคนนี่ สำคัญนะ พิสูจน์ว่าครอบครัวฉันคิดผิดนะ ต้องการชัยชนะ เพื่อ เอาเงินไปฟาดปากเมียเงี้ย <laughs> เอาเงินไปฟาดไปบอกพ่อแม่เนี่ย ผมทำได้ผมมาเทรดผมทำได้ผมรับผิดชอบตัวเองได้ผมคิดถูกที่มาเทรดแต่ปรากฏว่าฮะ ผลงานที่เราตั้งใจเอาเป็นคำตอบไปไปปิดปากคนอื่นเนี่ย มันไม่ออกมาดีสิครับมันทำให้เราแบบโอ้ต้องสงบปากสงบคำเจียมเนื้อเจียมตัวเนี่ยแบบเนี้ย พอเราคาดหวังผลลัพธ์จะเป็นบวกเท่านั้นผลลัพธ์ที่ถูกใจเท่านั้นผลลัพธ์ที่ได้กำไรเท่านั้นแต่ แต่เจอผลลัพธ์ที่มันแย่เนี่ย รับไม่ได้นะครับพอรับไม่ได้ปั๊บเนี่ย แผนไม่ทำตามหรอกครับการบริหารความส่งความเสี่ยงไม่มีฮะคุณต้องการที่จะสู้เพื่อเอาชนะให้ได้ครับ พังครับพังแน่นอนครับ ความมั่นใจในกลยุทธ์ของฉันนะ เช่นว่า ก็คนสอนบอกว่ามันดีอ่ะมันต้องชนะสิ พอมั่นใจมากๆก็มีปัญหาครับมีปัญหาครับแพ้ไม่เป็นนะฮะ เมื่อคุณคาดหวังผลลัพธ์ที่ชนะเท่านั้นครับเหมือนคุณวางแผนนะนะคุณมีเหมือนกับไมค์ไทสันบอกแหละ ก่อนขึ้นชกอ่ะ ทุกคนมีแผนนั่นแหละ แต่พอโดนสอยเข้าไปที่ที่คางหมัดแรกเท่านั้นแหละงงทำไมไม่ถูกครับใจเสีย ตอบสนองในแบบที่มวยวัดทั้งนั้นแหละครับเนี่ยมันทำให้คุณ ลืมคุณทิ้งแผนการซื้อขายคุณ ไม่สนใจ risk management เลยครับ เหล่านี้เองครับ ไอ้สิ่งที่คุณแบกมา แบกมาใช้ร่วมกับการเทรดแบกออกมาเป็นเหมือนกับ เป็นส่วนหนึ่งของการเทรดนั้น ที่นอกเหนือจากเงินนี่แหละไอ้พวกนี้ไอ้พวกอคติต่างๆนี่แหละมันทำให้การเทรดของคุณมีปัญหาครับ โดยเฉพาะการไม่บริหารความเสี่ยงการไม่ยอมรับผลการขาดทุน ทำให้คุณแบบ ไม่สามารถตัดขาดทุนได้ทำให้คุณมีปัญหาเรื่อง position sizing เนี่ย ทำให้คุณไม่สามารถทำตามแผนได้นี่นะครับ นี่เองครับ นี่เป็นเพราะว่าทำไม จิตวิทยาการเทรดเนี่ยจึงสำคัญมากนะเล่มนี้มีนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ มันเป็นจุดเริ่มต้นมันเป็นเหมือนกับ จุดเริ่มต้นของความสำเร็จหรือล้มเหลวก็ได้นะครับ อย่างนี้เราเรื่องฟานเคทาว่าคุณไม่เทรดตามความจริงหรอกแต่คุณเทรดตามความเห็น เทรดตามอคติคุณครับดังนั้นเนี่ย คุณต้องมีการ คิดเผื่อเรื่องนี้ครับว่าจริงๆแล้วนั้นทุกครั้งที่คุณเข้าเทรดน่ะ คุณไม่ได้เทรดตามความจริงหรอก คุณมีอคติเจืออยู่เสมอ มันอยู่ที่ว่าคุณรู้ทันหรือเปล่าดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่รู้นะ หรือคุณไม่ชัวร์ว่าการเทรดครั้งนั้นมันเป็นการเทรดแบบ ใช้ตรรกะเพียวๆอะ ต้องมีการล้อมคอกครับด้วยการนะครับบริหารความเสี่ยงครับ ด้วยการ อย่าเชื่อตัวเองครับแต่เชื่อแผน เชื่อจุดเชื่อสัญญาณซื้อเชื่อสัญญาณขายเชื่อ position size เชื่อการบริหารความเสี่ยงครับ แทนครับแทนที่เชื่อตัวเองครับ พวกนี้ช่วยได้ครับนะฮะ ก็อย่างที่บอกไปคือเล่มนี้มีการพูดถึงอย่างจริงจังครับเพราะผมคิดว่าจิตวิทยาการเทรดนั้นมันสำคัญ แล้วก็ มันสำคัญในแบบที่ว่า หลายคนรู้แหละมันสำคัญแต่สำคัญยังไงเนี่ยผมเองก็ เอามาอธิบายในแบบที่ทำให้คุณ เห็นภาพว่าเออเนี่ยมันสำคัญอย่างเงี้ยมันใช้แบบนี้แหละถึงจะดีทำให้เรา เป็นนักเทรดที่อยู่รอดแล้วก็ทำเงินได้ในระยะยาวนะครับ ก็เป็นไอเดียนะครับเป็นมุมมองเกี่ยวกับการเทรดนะครับ สนใจก็มีมีมีขายที่เพจเซียวบุ๊กนะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ